ฮือฮา ประกาศขายคฤหาสน์หรู หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ล้านบาท โผล่ฉากหนังและละครหลายเรื่อง โลกออนไลน์แห่แชร์ภาพคฤหาสน์สุดหรูที่ประกาศขายราคากว่า หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ล้านบาท โดยเพจ เฟซบุ๊ก รับจัดหาคอนโดบ้านให้เช่า ซื้อขาย ได้ออกมาโพสต์ขายคฤหาสน์ย่านมีนบุรี ราคาขาย หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ล้านบาท โดยระบุรายละเอียดเอาไว้ดังนี้ เป็นคฤหาสน์หรู สาม ชั้น เนื้อที่ ห้า ไร่ สอง งานกว่า ประกอบด้วย แปด ห้องนอน สิบสอง ห้องน้ำ ห้องน้ำในห้องนอนชั้นบน มีอ่างอาบน้ำให้ทุกห้อง มีห้องรับรอง ห้องหนังสือ ห้องทำงานใหญ่ มีห้องโถงรับแขก มี สาม ห้อง ห้องรับประทานอาหารใหญ่ มีเวทีในห้อง ห้องครัวไทย หนึ่ง ห้อง ห้องครัวฝรั่ง หนึ่ง ห้อง มีลิฟต์ หนึ่ง ตัว และสระว่ายน้ำ พร้อมกล้องวงจรปิด สิบหกถึงยี่สิบสอง ตัว เรือนแม่บ้าน มีห้องแม่บ้าน หก ห้องนอน มีอาคารโรงจอดรถได้ สี่ถึงห้า คัน พร้อมเฟอร์นิเจอร์และอุปกรณ์ตกแต่งทุกชิ้น ทั้งนี้บ้านหลังดังกล่าวเป็นที่คุ้นหน้าคุ้นตาอย่างดี เพราะจะเคยเห็นใช้เป็นฉากในซีรีส์ ละคร และภาพยนตร์หลายเรื่อง เช่น สวรรค์เบี่ยง สะใภ้บรือ ทัดดาวบุษยา เลิฟซิก และน้ำตากามเทพ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม